สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มิรัก FC กับของทิดโยทุกท่านทุกคนนะครับมาครับ คลิปนี้ทิดโยก็มาชวนกินข้าวนะครับข้าวของผมก็มีวันนี้ก็มีข้าวเท่านี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่นะครับ นี่มีไข่เจียวปลาร้าทอดเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็มีผัดดอกแคผักปังนะครับผัดยอดแขนทรงนิดหน่อย พิเศษสุดวันนี้ก็มีคือน้ำพริกจิ้งหรีดนะครับวันนี้น้ำพริกจิ้งหรีดครับ เราก็จับดักมาพอได้มาแล้วเราก็ทอดนะครับทอดเสร็จแล้วเราก็มาตำนะครับ มาครับพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวกับผมเด้อพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกคนเด้อ กินข้าวกับผมครับ ว่าวันนี้ลองนี่ก่อนพี่น้องมัวแต่เมามัวแต่คุยเดี๋ยวแค่ไหม้เลยพี่น้อง มา โอ้ข้าวติดช้อนพี่น้อง ข้าวร้อนๆใหม่ๆเลย หอม ลองกันพี่น้อง แซ่บ ข้าวสุกใหม่ๆพี่น้องติดช้อนหน่อยนึง ช้อนกลางไม่มีเลย ข้าวมันเป็นข้าวหอมพี่น้อง เอาข้าวหอมน้องมาหุงก่อน ครับน้อง ครับน้อง แซ่บๆพี่น้องน้ำพริกจิ้งหรีดพี่น้องแซ่บ เดี๋ยวผักปังพี่น้องเดี๋ยวผักปัง โอ้ พริกจิ้งหรีดมีความหอมจิ้งหรีดมันนัวน้องแซ่บ หาเห็ดโคนก็ไม่ได้พี่น้องเอ้ย หาเห็ดโคนก็ไม่ได้ไม่เจอเนาะ จิ้งหรีดแซ่บน้อง แซ่บน้องแซ่บ แซ่บแซ่บต้อง แซ่บ นี่น้ำพริกอร่อยพี่น้องน้ำพริกอร่อย ข้าวก็จานเบลอเลย ใส่จะไม่พอพี่น้องเนาะ ครับ คลิปหน้าพบกันใหม่นะพี่น้องเนาะ คลิปนี้เอาสัก5 นาทีเนาะพี่น้อง มากินข้าวด้วยกันครับพี่น้องเนาะ แซ่บแซ่บ